สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทั้งหลายนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับเกม SengokuBlades นะฮะ ในช่วง closed beta นี้เราก็ได้ มาลองเปิดตัวนะฮะ10 ตัวด้วยกัน ก็ เราจะเปิดแบบ 10 ครั้งนะครับ เราก็รับมาเลย ในช่วง closed beta นะฮะ เรียกได้ว่าเปิดอำลานะครับ หรือเปล่า อ้าว ของไปอยู่ตรงไหนนะ ผมกดไปย่าง <laughs> กดใหม่นะฮะ กดรับแล้วนะครับ ลูกแก้ว ที่ใช้ในการ ไม่มาว่ะออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมเล่นใน PC นะครับ เป็นเกมมือถือ ที่จะปิดโค้ดในวันที่ 10 นี้นะฮะ และจะเปิด Open ในวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ เรามาสุ่มกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้ตัวแบบไหนนะครับ สุ่ม10 ครั้ง จัดไป เริ่มดาวน์โหลดเฉย มา กดคลิก คลิก
行くぞよ。
ปึ๊บ
わいはサルトビサスケや。一緒に木登りするか。
3 ดาวนะครับ ซารุโทบิซาสึเกะ
わらわは朝日姫。
4 ดาว
わらわより強いお婿さんを募集中じゃぞ。山内和豊です。
อาซาฮิเมะ ก็4 ดาวนะครับ
みんなの心のアイドルになれるように
ไอดอลสาว ยามาอุจิ
一生懸命歌います。
คาสึโทยะ
天草四郎です。乱れた世界が求める限り、
โทโยะ 5 ดาว อามากุสะชิโร่นะ
私の目的と。
庭長秀だよ。私頑張っちゃうから
นิวะ
早速任務に連れてってよ。
นางาฮิเดะ ฮิเดะ
花房正義よ。私の矢に射抜かれたくなかったら今すぐ降伏しなさいよね。
ฮานาบุสะ มาซาโยชิ อันนี้ก็น่าจะเห็นหลายตัวนะฮะ
黒田官兵衛だ。一手二手先なら誰でも読める。
อันนี้คุ โรดะ
軍師とは
คัมเบะ
大挙。
カニ才蔵よ。
แล้วก็5ดาวอีกตัวนะครับ
笹の才蔵なんて呼ばれてるね。
คาโนะโซเซ
おらさ、
โยโต
ナマズエ又一郎。おら相撲が好きだ。
นามาซิเอะ มาเตะอิจิ
相撲。
海姫よ。
โร่ เป็นตัวแบบไหนนะฮะ
どんな猛将であっても一歩たりとも引いたりしないわ。
นักรบ คาอิฮิเมะ เป็นตัวที่ยังไม่มี เพราะยังไม่ได้เล่น <laughs> แต่ละตัวเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันช่วง เนี่ยตอนโอเพนว่าจะเปิดได้เหมือนอย่างนี้หรือเปล่านะครับ กดไป แต่ละตัวสุดยอดนะ ลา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  อันนี้
あっぱれじゃ。
เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูเป็นน้ำจิ้มกันสักนิดนะครับ สำหรับเกมเซน อะไร SengokuBlades นะฮะ โหลดนาน
達成した任務があるようじゃぞ。
กดกลับเลยแล้วกัน เราจะไปบุกแล้ว รู้สึก กดให้มิดจัดหน่วย จัดหน่วยจัดหน่วย ตัวที่ได้มาใหม่นะครับ ต้องแตะใช่ไหม
私でいいの？
อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองอะไรเล่นอะไรมากนะครับ
仰せのままについていきましょう。
任せてよね。センターは私がやる。
ธนูหอก ไปลุยกันด้วย เนี่ย แล้วก็ น่าจะยกทัพ กดข้ามไปเลยนะครับในเรื่องเดี๋ยวค่อยมา อ่านตอนช่วง Open Beta เปลี่ยนตัว บุกโลด
聞いてください。
มีระบบออโต้แล้วก็เร่ง speed นะครับ ใช้ skill ไม่ตาย เมื่อเป็นหมอจะใช้ได้นะฮะ อันนี้ดูเลือด
最後の一曲
นี่ดูดาวนะ
聴いてください。
お祈りは済ませましたか？
ถ้ากด auto เขาจะใช้ ulti ให้เองนะครับ เอาตัว ฮิวไปไว้หน้าน่าจะตาย
最後の一曲聴いてください。
สอนไปเลยใช่ไหม
データに誤りが。ちょっとはいいとこ見せないとね。お祈りは済ませましたか？
เรียกได้ว่าน่าเล่นเป็นเกมน่าเล่นเกมหนึ่ง นะฮะเป็นเกมน่าเล่นเลยแหละ
まだ行くべき場所は残っています。
ภาพสวยทุกอย่างโอเคในเรื่องโอเค รอเปิด Open นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนนะฮะสำหรับเกม SengokuBlades ครับผม